ใบหนึ่งนี่ราคาประมาณ
อยู่ที่290ถึง 350แล้วแต่แบบนะคะ
อืมครับ
แล้วแต่แบบ
ครับ
ใช่ค่ะหมวก เป็นหมวกตุ๊กตาพวกอะไร
ราคาสินค้าที่เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่ถึงประมาณเท่าไหร่
ก็มี
ตุ๊กตา
89ขึ้นไปค่ะค่ะ
89
อย่างแพงสุดก็จะมี2,000ก็มีเป็นเสื้อถักจะยากหน่อยค่ะ
มีเสื้อถักนะเสื้อถัก ที่จะยาก สำหรับ ท่านที่ จะ ต้องการมาอุดหนุนสินค้า handmade ของชุมชนท่าแคก็กลุ่มอาชีพเย็บปักถักร้อยชุมชนท่าแค ก็สามารถมาได้ที่บ้านเลขที่ 358/22 ถนนไทยชนะอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับก็เบอร์โทรศัพท์ก็ 055 541 062 มือถือก็ 087 210 6144 นะครับแล้วก็มีสินค้าหลากหลายหลายอย่างครับเป็นพวกตุ๊กตาเสื้อถัก แล้วก็ สินค้าที่กลุ่มแม่บ้านทำนะครับเราก็จะรวบรวมมาไว้ที่บ้านของผมในบ้านเลขที่ 358/22 นะครับ ผ่านมาทางจังหวัดตากก็ติดริมแม่น้ำปิงครับ ผ่านมาเส้นใต้สะพานกิติขจรตรงมาประมาณ500 เมตรก็จะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังทำป้ายขึ้นแล้วก็เห็นป้ายจะเห็นอยู่ว่ากลุ่มอาชีพเย็บปักถักร้อยชุมชนท่าแคครับยินดีต้อนรับครับ ใช้เวลาตอนนี้เขาไปทำงานประจำแล้วคน
เมื่อก่อนอาทิตย์ก็เสร็จแต่ด้ามจริงๆนะคะ
เลิกงาน เวลาข้าวเป็นโต๊ะนะ
ต้องแบบไม่ไปไหนเลยตั้งใจ
ต้องเวลาด้วยนะ
นั่งทำ
ทำ
คะเนาะ
ไปเรื่อย
ว่างก็ทำว่างก็ทำเลย
ตอนสีเขียวแล้ว
ใหญ่นะคะ
ตอนที่รวมกลุ่มกันทำนี่ใช้เวลาว่างช่วงเวลาไหนฮะ
ช่วง วันหยุดทำงานแล้วก็ตอนเย็นหลังเลิกงานอย่างเงี้ยค่ะ
ครับตอนนี้สมาชิกในกลุ่มนี้มีกี่คนแล้วครับ
12 คนค่ะ
ครับส่วนใหญ่นี่เป็น วัยประมาณไหนฮะ
ทุกวัยเลย
ก็ <laughs> ใช่
ทุกวัยเลย
มีเด็กก็มีค่ะ
เด็ก
วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถึงผู้สูงอายุอะค่ะ
ใช่ผู้สูงอายุก็มี
เด็กสุด